สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงบ้างคะไม่เจอกันหลายวันเลยคุณครูยาหยีคิดถึงเด็กๆมากๆเลยนะคะและในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนรู้กันในเรื่องของปลอดภัยไว้ก่อนนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานสนุกๆนะคะมาให้เด็กๆได้ฟังกันก่อนนั่นก็คือนิทานเรื่อง ปอกับป่านอ่าหลายคนคงเคยฟังแล้วนะคะแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังนะคะก็ไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆไปกันเลยค่ะ
นิทานเด็กดี พี่ปอกับน้องป่าน ตอนเล่นสนุกอย่างปลอดภัย วันหนึ่งที่โรงเรียน คุณครูพาพี่ปอ น้องป่าน และเพื่อนๆ ไปเล่นที่สนามเด็กเล่น น้องป่านวิ่งไปเล่นที่บ่อทราย ที่นั่นมีน้องแพรกำลังก่อกองทรายอยู่ ทั้งสองเล่นกันสักครู่ เด็กชายต้นก็เดินเข้ามา แล้วหยิบเอาทรายมาโรยใส่ศีรษะน้องแพร
ต้นมาแกล้งเราทำไม นี่แน่
น้องแพรลุกขึ้นมาต่อว่า พร้อมกับหยิบทรายขว้างใส่หน้าต้นทันที
ฮือฮือ
ต้นร้องไห้เพราะเม็ดทรายกระเด็นเข้าตา คุณครูน้ำฝนได้ยิน รีบเข้ามาห้ามไม่ให้เด็กทั้งสองทะเลาะกัน น้องป่านจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณครูฟัง ต้นแกล้งเอาทรายมาโรยใส่หัวของเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ คุณครูน้ำฝนดุ และที่น้องแพรขว้างทรายใส่เพื่อนนี่ก็ไม่น่ารักเหมือนกัน เม็ดทรายที่กระเด็นเข้าตาอาจทำให้เพื่อนตาเจ็บได้
ขอโทษนะแพร
ขอโทษนะต้น
เด็กทั้งสองกล่าวขอโทษซึ่งกันและกัน ก่อนที่คุณครูน้ำฝนจะพาต้นไปล้างตา น้องป่านไม่อยากเล่นที่บ่อทรายต่อแล้ว จึงวิ่งไปหาพี่ปอที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ พี่ปอเห็นน้องวิ่งเข้ามา ก็อยากจะเล่นอวดน้อง จึงแกว่งชิงช้าให้แรงขึ้น เพื่อให้ชิงช้าลอยสูงขึ้น ปอ อย่าแกว่งชิงช้าแรงๆแบบนั้นสิคะ ถ้าหนูจับไม่แน่น พลัดตกลงมาก็จะเจ็บตัวได้ คุณครูดาวเดินเข้ามาเตือน
ครับคุณครู ปอจะไม่แขว่งชิงช้าแรงแรงอีกแล้วครับ
พี่ปอรับปาก ยังไม่ทันที่ครูดาวจะเดินจากไป น้องบอลที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ข้างๆพี่ปอ ก็ลุกขึ้นยืนโหนชิงช้า พร้อมกับออกแรงแกว่งไปมา บอล ยืนโล้ชิงช้าแบบนี้ก็ไม่ได้จ้า หนูอาจพลาดตกลงมา มีเด็กหลายคนต้องหัวแตกหรือแขนขาหัก เพราะเล่นชิงช้าผาดโผนอย่างที่บอลทำนี่แหละ ครูดาวเข้าไปบอกใกล้ๆ น้องบอลได้ฟังรู้สึกกลัวจึงรีบเปลี่ยนท่ามานั่งแกว่งตามปกติ น้องบอลเล่นชิงช้าสักพัก ก็วิ่งไปเล่นเครื่องเล่นอย่างอื่นต่อ ป่านก็เลยมาเล่นชิงช้ากับพี่ปอ ทันใดนั้น หนูแป้งกับหนูจ้าจ๋าก็วิ่งเข้ามา ทั้งคู่เกือบถูกชิงช้าของพี่ปอกระแทกชน คุณครูดาวตกใจร้องห้ามว่า แป้งกับจ๊ะจ๋าอย่าวิ่งเข้ามาเวลาที่เพื่อนกำลังแกว่งชิงช้าเล่นอยู่นะคะ เพราะเพื่อนอาจหยุดชิงช้าไม่ทัน และกระแทกใส่จนล้มลงบาดเจ็บได้ พวกหนูๆต้องรู้จักระวังตัวด้วยนะคะ สักพัก ปอกับป่านก็เปลี่ยนไปเล่นไม้ลื่น ระหว่างที่เด็กทั้งสองกำลังจะปล่อยตัวไถลลงมาตามไม้ลื่น ก้องก็วิ่งสวนทางขึ้นมา คุณครูน้ำฝนจึงเอ่ยห้าม ก้องครับ เวลาที่เพื่อนกำลังลื่นไถลลงมา ก้องไม่ควรวิ่งสวนขึ้นไป เพราะจะกระแทก ทำให้บาดเจ็บทั้งคู่ วันหลังอย่าทำให้ครูเห็นอีกนะจ๊ะ ก้องรีบกล่าวขอโทษคุณครู แล้ววิ่งไปต่อแถวเพื่อนที่กำลังขึ้นไปเล่นไม้ลื่น ขณะที่เด็กๆกำลังเล่นสนุก อีกมุมหนึ่งของสนามเด็กเล่น ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรงไต่ ก็มีเสียงหล่นดังตุ๊บ แล้วตามด้วย
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บจัง เจ็บ ฮือ ฮือ
เป็นเสียงของน้องกันที่เล่นปีนป่ายอยู่บนกรงไต่ แล้วไม่ระมัดระวังจนพลัดตกลงมา คุณครูน้ำฝนจึงรีบเข้าไปดูและพาไปที่ห้องพยาบาล คุณครูดาวหันมาบอกว่า เวลาที่เด็กๆปีนเล่นบนที่สูง ต้องระมัดระวังจับให้มั่น และไม่ควรปีนขึ้นไปบนต้นไม้หรือที่สูงอื่นๆที่ผู้ใหญ่เห็นว่าอันตราย เพราะถ้าพลาดตกลงมา กระแทกกับพื้นจะบาดเจ็บมาก โชคดีที่น้องกันตกลงมาไม่สูงนัก เลยไม่เป็นอะไรมาก พี่ปอกับน้องป่านเห็นน้องกันร้องไห้เสียงดังเพราะเจ็บมากจึงนึกกลัว และตั้งใจว่าจะคอยระมัดระวังตัวมากๆ เวลาที่จะเล่นกรงไต่ และทันใดนั้นก็มีเสียงกรี๊ดและเสียงร้องบอกให้หยุดดังมาจากเครื่องเล่นม้าหมุน บิ๊ก เจเจ และมิวกำลังปั่นให้ม้าหมุนเคลื่อนไปเร็วจี๋ พลางหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่หนูก้อยส่งเสียงร้องด้วยความกลัว คุณครูน้ำฝนรีบเข้าไปห้ามพร้อมกับดุว่า ถ้าหมุนเร็วแบบนี้พวกหนูอาจจะถูกเหวี่ยงตกกลิ้งลงมาได้ และการที่ทำให้เพื่อนตกใจร้องไห้แบบนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ขอโทษเพื่อนซะ บิ๊ก เจเจ และมิว ทำหน้าเสีย พร้อมกับกล่าวขอโทษหนูก้อยและคุณครู คุณครูน้ำฝนหันไปเรียกเด็กๆมารวมตัวกันแล้วสอนต่ออีกว่า การเล่นเครื่องเล่นทำให้เกิดความสนุก แต่ก็อาจเป็นอันตรายได้ ถ้าเด็กๆเล่นเครื่องเล่นกันอย่างถูกวิธี ก็จะทั้งสนุกและปลอดภัยนะจ๊ะ เด็กๆต่างตะโกนรับปากคุณครูว่าจะเล่นกันดีๆ เพราะไม่มีใครอยากเจ็บตัว คุณครูดีใจที่เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี เชื่อฟังที่คุณครูสอน เล่นเครื่องเล่นอย่างไรให้สนุกและปลอดภัย ไม่ประมาทเวลาเล่น เวลาเล่นเครื่องเล่นประเภทที่ต้องปีนป่าย เด็กๆไม่ควรปล่อยมือ หรือยึดจับเครื่องเล่นเพียงมือเดียว และไม่ควรผลักกันบนเครื่องเล่น เพราะอาจพลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บได้ เล่นถูกวิธี การเล่นไม้ลื่นที่ถูกวิธี ควรนั่งลงและลื่นตัวลงมา ไม่ใช่เดินไต่รางลื่นกลับขึ้นไปข้างบน เวลาเล่นไม้ลื่น เด็กๆไม่ควรนอนเอาศีรษะลื่นลงมา เพราะศีรษะอาจจะกระแทกกับพื้นได้ เป็นเด็กดีมีน้ำใจ เด็กดีต้องรู้จักต่อแถวเข้าคิวและรอคอย ไม่ควรแทรกแถว ไม่ผลักเพื่อน รวมทั้งไม่ควรแย่งกันขึ้นบันไดของไม้ลื่นด้วย
เป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องพี่ปอกับน้องป่านนะคะ ตอนที่เล่นกันยังไงให้ปลอดภัยนะคะสำหรับเด็กๆที่ดูนิทานแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ เอาข้อคิดจากนิทานนะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ และการเล่นตามสวนสาธารณะต่างๆนะคะ แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ออกไปเล่นกลางแจ้งแบบนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ เรารู้แนวทางแล้วก็วิธีป้องกันตัวเอง แล้วก็วิธีการเล่นอย่างปลอดภัย เอาไว้เพื่อวันข้างหน้าถ้าเราได้กลับมาโรงเรียนได้ไปเล่นเครื่องเล่นสนาม เราจะได้เล่นได้อย่างถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ และเรื่องความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในช่วงนี้นั่นก็คือนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดในรอบนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลย ความปลอดภัยที่เราจะต้องคำนึงถึงนั่นก็คือ การทำอะไรคะเด็กๆ การสวมหน้ากากอนามัยนะคะอ่าสวมยังไงเอ่ย เด็กๆลืมหรือยังอ่าสวมเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือแม้แต่การล้างมือให้บ่อยๆนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม ถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นเด็กๆอย่าออกจากบ้านกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย